คุณนายตา
ใจตนเนาะ
สิกลับแล้วบ่
เวลาพอมอดลงมาหันไปแล้ว
ร้องเพลง ร้องเพลงลงมา
กาแฟยังเหมือนเดิมบ่ยอดอยู่ยัง
มันจะไปได้ฮอดไสมันง่วงนอนปานนี้ข้อยบ่ได้นอนเบิดมื้อแหม
อยากนอนดีๆแหล้ว
แต่นี่ข้อยก็ยืนหลับแล้ว
ตามื่นบ่ขึ้นแล้ว
จะสิเป้าไปยัง เปลี่ยนกันขับเอา
โซเฟอร์ อยากนอนไสก็จอดตัว
บ้าน แม่บ้านก็มา
จับ ฝืน
ไปแล้วก็สิรับน้องชายมา ให้มันปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไว้ ให้มันมาขับเอาคันนี้กลับ
แต่ทางนี้แล้วเหรอสิ
จริงๆเฮาน่าจะโทรบอกน้องชายให้มันมาตั้งแต่หัวค่ำเดะ
อ่า
ให้มันขับมาเรื่อยๆเฮาก็ไปจอดกัน กลางทาง เสร็จแล้วให้เมียขับคันของอาน่ะ
ผู้นี้ก็ขับกลับว่าสิ
กลับไปอาก็ขี่รถมานำเฮาเพื่อมาเอารถคันนี้เฮาลืม บัดนี้ก็สิต้องไปจนฮอดภูเขียวแล้วจั่งได้กลับ
ตามื่นบ่ขึ้นแล้ว
คนบ่ได้นอน
โอ้โหที่มันบอก
เฮาเดี๋ยวใครไปนอนขับไปนี่บ่ทันได้ฮอดบ่ทันฮอดอันแยกท่าตูมตัวนี้เฮาหลับแล้ว มันสบายพวงมาลัยเขา
แม่นคือกัน
<laughs> ใส่กำลังภายในแล้วล่ะบัดนี้
นี่ครับกับสุดยอดที่ว่าเราก็ไปใส่พระเมตตาสู้อยู่ร้านคงร้าน
คร
ร้านสอมัสุดยอดเนาะ
บ
มิตรภาพ
ก็แม่นแม่นแม่นภาพมอเตอร์ดี
มอเตอร์ สุดยอด เจ้ายังสิมาใช้บริการอีกอยู่
ร้านไหนอ่ะ
นี่ครับร้านสี่แยก
สิมาใช้บริการอีกอยู่สิให้เพิ่
ไปเฮ็ดอิหยังอ่ะ
สุดยอดดีไหม
นติดฟิล์มให้แล้วก็เฮ็ดกระจกรถให้
งาน
เฮ็ดอิหยังเนี่ย
เอาหลายอย่างเฮ็ดเกี่ยวกับได
เอ๊ะ
เฮ็ดเกี่ยวกับระบบไฟ
มันเป็นหยังสรุปแล้วมันเป็นหยังไฟติ
ไหน
หรือเป็นที่ใด
ได
ราคามิตรภาพไหม
ไดไอ้นั่นมันหัก
เชี่ยวกันเนาะ
เรื่องของเรื่องคือเฮาสตาร์ทยาวโพดเพราะว่าหัวเผามันเสียแม่นบ่
เออ
บางเทื่อเฮา
<laughs>
บ่ไปจี้เพื่อเผาหัวเฮาสตาร์ทยาว
มันมายืนนี่
จักหน่อยโผล่ก็ออกมาคือกันแล้ว
เอาเสืออันนี้เพิ่นเอาเสือคุ้มไว้ซื่อๆเด้
ก็คือต้องเผาหัวทุกครั้งน่ะมันจั่งจะดี
เออ
แต่กี้เลาบ่มีโผเดะเลามาทีแรกบ่มีโผเดะ <laughs> บ่หยุดมื้อใดบุสิคลอด
บ่คลอดกลัวเสียได้
<laughs>
ใช่
เอ
สะสมมาจากว่าจักปี
อ
แต่กี้เห็นตะวันจะบ่เรียนตลกแต่กูสิมีพุงว่ะ
เราขึ้นวิ่งมาแล้วแล้วก็กลับบ่
ครับ
เอาเจ้าไปใส่เสื้อสาวหน่อยคือกันนะ โอ้
เนยน้ำมากินหน่อยแล้วคอแห้งจัง มองหาอยู่ คุณตาลปิดประตูด้วยลูก
หวัดดีได้แม่เตยขับซอย
ขอบคุณ ร้านนะครับเด้อเจ้าของร้านเพิ่นสุดยอดดีใจดี
แม่นบ่บู้แม่นสิให้กันตลอดทางเนี่ย
นั่น
ขับดีๆดูเฒ่าอะ
อันนี้
เราประทับใจหลายเราก็ไม่เอาเปรียบมันเราก็ลดเลย
แม่เตยก็ตาบ่ดียามคืน
ต่างแบบสุดยอดเลย
ปกติร้านปิดแล้ว
คอยไปเอา อยากนอนไสก็จอด
เราไป
นั่นนี่
เนี่ย
ให้บาดนี้ฝากระโปรง
บัดนี้อัน
ฝากระโปรงน่ะมันปิดบ่ได้
ต้องให้กันเอาจังค่อยสิซื่น
มาอยู่นี่บังเอิญมันมีอันนึง
เว้าม่วนมีแต่สิหลับ
ในของเก่าเขา
<laughs> เวลาขับรถต้องให้กัน
เออปิดฝากระโปรง
ต้องมีแนวตื่นเต้นตื่น เต้นจังสิซื่น
แม่น ต้องให้กันค่อยซื้อเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง กลับไปกับมาเลยครับ
นี้เหรอ
ครับ อุดหนุนช่วยกันก่อน
อีหล่าน้อยบ่อยากนอนบ่
โอ้ย มีแต่ข้าวอะ
นั่น
เอาไปฝาก
คือว่านอนลงหั่นลูกเอ้ย
แม่เราก็อยู่ดี
ไม่ต้องให้ เวลาเขานอนเขาจะเอาหัวไว้พุ่นเนาะ เอาขาเขากายแม่
แม่ขาเพิ่นน้อยนะก็ไคบัดนี้กายแม่
แล้วบ้าน
แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก แม่เพิ่นก็สั่นใหญ่
แม่กับผู้ใหญ่ ไคอยู่แม่ผู้ใหญ่
แม่ก็สั่นใหญ่คือกัน
เอ้ย รถจะได้เลยนะ รถจะได้
โอ้ย แม่เตย
เพราะว่าข่อย
ก่อนสิบอกแม่เตยรถบอก
เจ้าเคยเห็นรูปแล้วไหม
เห็นแล้ว
เนาะโพดเนาะ สาวซาดิ
ก่อนสิบอกเพิ่นน่ะ บอกแม่บ้านเพิ่นแน่เนาะ
เพิ่นน่ะป่วย เพิ่นน่ะป่วย
เออ คือบ่เห็นในดวง
เออ ป่วยไทรอยด์ไง ไทรอยด์
หายใจบ่อิ่ม
เป็นไทรอยด์แบบ เขาเอิ้นไทรอยด์ ไทรอยด์อ้วนนะ
อยู่ไสล่ะบัดนี้
ก็อยู่แต่อยู่ในรถนี่แหละ ไทรอยด์ไหม
ถ้าจะบ่เห็นมันหลายมื้อ
ไทรอยด์อ้วนนะ มันมีอ้วนมีจ่อยบัดนี้ เป็นไทรอยด์อ้วนนะ เพิ่นบ่ได้กินข้าวเลย ไทรอยด์อ้วนนะ เมื่อยหายใจบ่ทั่วท้อง มากับหมอละ <laughs> เขาป่วยเลยว่าซั่น เดี๋ยวเราก็ลาเนี่ย เดี๋ยวเราก็ลงกันละ พี่น้องเอ้ย อย่าว่าแต่หมอลำเด้อพี่น้อง แม่บ้านบ่สบาย
เอาแล้วดีขึ้นไหม
ก็บ่ได้ไปรับยา ยาหมด ไทรอยด์อ้วนพี่น้อง บ่ไปหายมาข่อยก็บ่ฮู้
บ้าน นี่ยังไหมไทยว่านั่น
แพ้ตัว
ประชู
ไหมไทย
เราสิขึ้นแล้วก็สิ เราสิมาส่งบอก
จังเลยจะรีบจากเรา
เอา ขอบคุณพี่เตยนะครับ จะมีโอกาสที่ไปหาเด้อ
มีผู้ขับแทนได้
มีโอกาสที่ไปบ้านไปหา ไปกินกาแฟ กาแฟแซ่บ
ๆ นี่ล่ะคือบ่นอนลูก
มีโซนไก่บ้าน
6 ทุ่มแล้วนะคะ เด็กๆ นอนค่ะ
เออ ไป
อีหล่านอนไหมลูก
ไป ไป ผมไปอยู่ วันที่เท่าไหร่
พ่อก็บ่ได้ตีบเลยมื้อนี้ ให้ลูก
ได้ตัว
ใส่
ไปลอย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่
อีหล่าดู ให้อีหล่าเด้อ
โอ้ย
เอาให้ เอาให้
พ่อได้ตีบพอดีแล้ว
โอ้ย ตาย เขาไม่เงินมาเลย
น้ำตาล ลูกตาลลูก
อีหล่า
อีพ่อเอาติปให้
วันนี้ได้ไม่เยอะ วันนี้ได้ติปแค่นี้
อีพ่อได้ อีพ่อบ่ได้หลาย
โอ้ย เบิ่งหยังล่ะ
มันเบิ่งหยังบ่
โอ้ย เบิ่งอัน
แปลงร่างยังเขาบ่
แปลงร่างยังเขา
ไอ้ติ๊บตั้งแต่ตอนตลกพุ้นล่ะ
เอ๊ะ
มาบ้านนอกมันบ่คือกรุงเทพฯ เด้
แม่น
บ่ แต่ว่าบ้านนอกบางบ้านก็
ก็ได้อยู่เนาะ
แม่น หาคือกัน
อีพ่อมอดเพิ่นน่ะได้หลาย จังน้อยก็ถือลงมา
หยังเนาะ หอบหยังเนาะ ขอลุกมาล้างก่อนนี่
ฮะ
ได้ไหม 20 บาท
แล้วไปกรุงเทพฯ เพิ่นหมานเน พ่อมอด
ลูกสาวมันยึดเอาแล้ว20 บาท
บ่อยู่ล่ะ บ่อยู่ บ่อยู่ พ่อเอกบ่อยู่ติ ไปได้เวลานอนไป
เดี๋ยว เดี๋ยว มาอย่าไป เอาทางนี้ถือพวงมาลัยมาแล้วบาดนี้ ปล้นปล้นปล้น ปล้นปล้นปล้น ปล้นปล้น
ฮะ
ปล้น ปล้นปล้น สิกลับเลยบัดนี้ เอ๊ะ อุ้งอิงได้ขึ้น อุ้งอิงขึ้นลำบ่ บ่ขึ้น โอ้ย ฟ้าเหลี่ยมติ ฟ้าเหลี่ยมมันก็บ่ตกดอกวะ
บ่ตก ไปแล้ว
กายยามแล้ว แม่นตก มันตกแต่ทีแรก
ไหวเปล่า ตาเนี่ยไหวไหม ตายายติ่งไหวเปล่า
บ่ไหว สะเดินลุกขึ้นเลย
ฟ้าไม่ใช่เหรอ
ตาไปเมี้ยนของ
ย่านฝนตก
พอแล้วเมี้ยนแล้วก็สินอนแล้ว เมี้ยนเก้าอี้ เมี้ยน